สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำพระใหม่น่าจับจองจะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกๆท่านนะฮะวันนี้ผมได้ชุดกรรมการมารีวิวกันอีกหนึ่งชุด เป็น ชุดกรรมการรอบนี้นะเป็นของหลวงปู่บุญมาบ้างนะหลวงปู่บุญมาในรุ่นนะครับพยัคฆ์กบินทร์บุรี นี่เสือ11ตัวนะ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะพ.ศ. 2564นะกล่องเป็นสี น้ำตาลแล้วกัน <laughs> ซีลใสนะซีลใสมานะแล้วก็ติดสติกเกอร์คำว่าเสือ11ตัวอยู่ตรงข้างหน้านี้นะฮะซีลเดิมๆเลยเดี๋ยวเรามาดูข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะเป็น เหรียญรุ่นไหนสวยงามแค่ไหนนะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยแกะไปพร้อมๆกันเลยฮะแกะไปพร้อมๆกันเลย นี่นะฮะซีลเดิมๆ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามา ดูกันว่าข้างในจะมี พระอยู่ทั้งหมด5องค์นะฮะพระอยู่ทั้งหมด5องค์ นี่นะครับผมแกะออกกล่องเป็นกล่องใสนะฮะกล่องข้างหน้าใส ข้างหลังเป็นสีแดงนะฮะข้างหลังเป็นสีแดงหน้ากล่องจะเขียนว่านะพยัคฆ์กบินทร์บุรีนะไม่มีรูปอะไรเลยนะมีแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวสกรีนสีทองนะหลวงปู่บุญมานะเหมือนนอกกล่องเลยนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด5องค์เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะไล่เรียงตั้งแต่องค์แรกเลยนะองค์แรกเลยว่าจะเป็นเนื้ออะไรฮะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เป็นเนื้อ 3K ฮะเป็นเหรียญทรงโล่นะฮะเป็นเหรียญทรงโล่โอ้แต่สวยมาก นะฮะเหรียญทรงโล่หน้าเสือนะฮะข้างล่างมีหน้าเสือด้วย นี่เลยชื่อว่าพยัคฆ์กบินทร์บุรีนะนี่คือ สายเหนียวโดยแท้นะฮะแห่งเมืองกบินทร์บุรี หลวงปู่บุญมานะนี่ โอ้โหข้างหลังมีเสือเยอะแยะมากมายฮะ ดูกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะมี1 2นะฮะ3 4นะ5 6นะ7 8 9 10ฮะข้างหลังมี10เสือนะฮะ10เสือส่วนข้างหน้ามีอีก1นะฮะรวมเป็น11เสือนะฮะเสือ11ตัวนั่นเองนะเหรียญ 3K ก็ข้างก็จะเป็นขอบเงินนะฮะพื้นจะเป็นทองแล้วก็จีวรจะเป็นนาคนะฮะ ข้างหลังเนี่ย เยอะมากนะฮะเยอะมากๆมีทั้ง ทองนะนาคเงินนะนี่เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะเลขโค้ด152อยู่ตรงนี้โค้ด 3K เนี่ยนะฮะแล้วก็มีโค้ดตัวลึ นี่ ตัวหนึ่งแล้วก็มีไหนอีก นี่มีข้างบนนี่อีกโค้ดหนึ่งนะฮะ4โค้ดนะฮะ เรียบร้อยองค์แรกโอ้โหสวยจัดเลยฮะ โอ้ดูเส้น ผ้าจีวรนะฮะเป็นริ้วริ้วริ้วเลยนะฮะ ดูแล้วผิวไหวมาก สวยงามจริงๆ ดูตรงไหล่นะเส้นรอยเหี่ยวย่น ชัดเจนมากนะฮะ โอ้โหดูแววตานะแววตากลมกริ๊ก เส้นลายพงลายผมนะเห็นชัดเจนมากองค์แรกนะองค์แรกเรา นี่ นี่นะครับองค์แรกอันนี้ขออนุญาตปิดกล่องก่อนนะฮะ นี่ กล่องนะมาถึงองค์ที่สองบ้างนะฮะองค์ที่สองมาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรฮะอุ้ยองค์ที่สองมาใน กะไหลทองฮะมาใน สีที่สุดจัดนะฮะเป็นเสือดาวฮะเป็นสี ลงยาลายเสือดาวนะฮะขอบดำนะฮะขอบข้างๆลงยาสีดำโอ้เด่นมากเด่นมากๆนะจีวรสีส้มนะหัวเสือเหมือนเดิมนะมาดูด้านหลังด้านหลังก็เป็นกะไหลทองนะฮะทั้งองค์ เลขโค้ดคนละเลขนะฮะแสดงว่าคละเลขโค้ดมานะคละเลขโค้ดมานี่หมายเลข16นะฮะตัวเลขชัดเจนนะ1 2มีอีกไหมมีอีกไหมนะฮะ3นะฮะ3โค้ดน่าจะมีอีกโค้ดหนึ่งนะ เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะฮะ ก็เพิ่งเปิดพร้อมๆกันกับพี่ๆนะเราจะเห็นพร้อมๆกันนะโอ้แต่สวยงามมาก นะฮะเหรียญทรงโล่นะฮะสวยงามจริงๆอ่ะไปก่อน องค์ที่สองนะฮะองค์ที่สอง มาถึงองค์ที่สามมาทั้งหมดมี5องค์นะฮะในหนึ่งกล่องนะในหนึ่งชุดจะมี5องค์นะองค์ที่สามเป็นงานซาตินนะเป็นงานซาตินรอบนี้เป็นทองแดงซาติน ลงยาสีแดงนะฮะขอบสี น่าจะเป็นสีเขียวนะไม่นะขอบสีเขียวนะฮะลงยาพื้นแดงจีวรส้ม โอ้ย งานลงยาเขาดีมากๆนะดีโอ้ยด้านหลังลงยาเต็มไหมอีกต่างหากไม่มีเลอะไม่มีกลบ ลายเสือแม้แต่นิดเดียวนะฮะ โค้ด1 2นะ3เลข2หลักด้วยนะฮะ4โค้ดเห็นชัดเจนนะฮะ1 2 3แล้วก็4โค้ดนะซาตินจะเห็นชัดแบบนี้แหละนะนี่คือมนต์เสน่ห์ของซาตินจะมีตรงนี้เล็กๆนะฮะบอกปีพศด้วยนะฮะ2564นะฮะนี่ ตรงนี้เล็กๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะฮะซาตินเนี่ยจะเห็นชัดด้านข้างก็จะมีหลวงปู่บุญมานะฮะโชติธัมโมนะฮะ แล้วก็ด้านอีกฝั่งหนึ่งนะฮะวัด เขาแก้วทองนะฮะจังหวัดปราจีนบุรีนี่ เสือ11ตัวฮะ โอ้โห มาต่อไปนะองค์ที่4บ้างองค์ที่4จะเป็นเนื้อ องค์ที่4นี่เป็นซาตินนะฮะองค์ที่4เป็นซาตินแต่ว่าเป็นเนื้อ ทองทิพย์ลงยาเขียวขอบดำ โอ้สีแมทกันมากนะสีสวยจริงๆดูมองมุมนี้ดิโอ้โหสวยมากนะ ด้านหลังลงยาเขียวฮะด้านหลังลงยาเขียวแบบเข้มๆเต็มๆเลยนะฮะเขียวเหนียวซับนะลงยาเขียวเหนียวซับองค์เมื่อกี้ลงยาแดงแรงฤทธิ์นะหมายเลขโค้ด33โอ้ยเลขสวยด้วยนะนี่นะฮะ โค้ดปอปลาโค้ดชอช้างนะฮะ แล้วก็ โค้ดด้านบนอีกโค้ดหนึ่งนะ ทั้งหมดก็มี11ตัวนะฮะ11ตัวงานซาตินสวยๆแบบนี้ มาถึงองค์สุดท้าย องค์สุดท้ายองค์ที่5เป็นกะไรทองกะไรเงิน เป็นกะไรเงินนะผมพูดผิดพูดถูกไปหมดนะสวยงามจริงๆถูกใจมากฮะชุดนี้ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่ ได้ใจไปเลยนะฮะเต็ม10ไม่หักเลยฮะนี่เป็นกะไรเงินลายพรางนะลายพราง โอ้โหดูฮะโอ้ยเลขโค้ด แหมสลับกันนิดนึงนะ132นะฮะ132นี่มีนี่โค้ดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีโค้ดด้านบนเหมือนกันกับกระไหลทองนะฮะมันจะมี3 ไอ้2 1 2 3 3โค้ดนะฮะเหมือนกระไหลทองเลย นี่ฮะมีกระไหลทองกระไหลเงินฮะยังกับเนื้อเงินเลยนะฮะความแวววาวความสวยงามที่สุดฮะที่สุดจริงๆนี่ นะฮะทั้งหมด5องค์นะฮะเอามารีวิวให้พี่ๆเห็นองค์จริงกันแล้วนะฮะองค์จริงกันแล้วสวยจริงๆพี่นะยอมใจเลยสำหรับรุ่นนี้นะ เดี๋ยวต้องหา กรอบมาเลี่ยมไว้แล้วนะเลี่ยมไว้แล้ว เหรียญเป็นทรงโล่นะน่าจะหากรอบยักษ์นิดนึงยักษ์นิดแต่ก็มีในท้องตลาดอยู่แล้วนะ ก็วันนี้นะฮะก็คงประมาณนี้เอามารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะฮะให้ FC ดูเหรียญจริงกันว่าเป็นแบบไหนนะฮะก็ในท้องตลาดณปัจจุบันนะก็ยังพอจะมีให้เช่าหาบูชาแบบลุ้นทรงลุ้นซองนะฮะแบบลุ้นซองผมไม่ได้มานะสำหรับรุ่นนี้นะผมได้มาแต่ชุดกรรมการแต่โอ้โห ถูกใจทั้ง5องค์นะฮะถูกใจทั้ง5องค์จริงๆสวยมากๆนะมีเสน่ห์ไปคนละแบบนะทั้ง 3K ก็จะดูหรูหรานะดูหรูหรานะกระไหลเงินกระไหลทองเนี่ยเด่นเรื่องลงยานะลงยาสวยจริงๆนะส่วน เรื่องแสงเงาความเหมือนจริงความสมจริงต้องยกให้กับซาติน นะก็แล้วแต่คนชอบนะช่วงนี้ซาตินถือว่าเป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะที่คนนิยมมากๆแล้วก็ได้ราคาค่อนข้างจะสูงกว่า ที่เป็นงานกระไหลไปแล้วนะซาตินราคาจะสูงเผลอๆบางรุ่นนะบางรุ่นซาตินแพงกว่าเนื้อเงินยังมีนะยังมีนะ เท่าที่เห็นมาก็หลายๆรุ่นเลยนะหลายๆรุ่นเลยซาติน masterpiece เนี่ยซาตินลงยาพิเศษนะลงยาหน้าหลัง พวกนี้จะราคาสูงกว่า เนื้อเงินด้วยซ้ำ เอาละก็วันนี้นะฮะเราก็แนะนำกันเป็นที่เรียบร้อยพยัคฆ์กบินทร์บุรีนะใครที่ศรัทธา หลวงปู่บุญมานะฮะก็สามารถเช่าหาบูชาเก็บสะสมกันได้นะผมว่าคุ้มค่าแน่นอนในวันข้างหน้าอนาคตนะผมว่าราคาต้องวิ่งไปไกลแน่ๆนะเหรียญสวยขนาดนี้ฮะฝากไว้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะก็วันนี้ขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ จากเรา หมื่นพุทธาชาแนลครับสวัสดีครับ